Hi, I'm Instax Pal. Since I was little, I've loved taking photos. Well, I'm still little, but you know what I mean. I can fit anywhere, and I can sound like you. <clears throat>
And pose.
My photos go directly to my app, whatever an app is. And I need my best friend to print it. Say hello. It's shy. These might seem like little moments, but to me, they look like big ones. Wah! Who took this? All right, I did.
ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่หน้าโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท อำเภอเมืองสงขลา ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมาก เพราะอยู่ใกล้ทะเล สามารถเดินไปชายหาดได้สะดวก นอกจากนี้ยังมีโรงแรมและสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ใกล้เคียง ทำให้เหมาะสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เช่น พูลวิลล่า รีสอร์ท ร้านอาหารริมทะเล หรือบ้านพักตากอากาศ ข้อดีของที่ดินแปลงนี้ ทำเลดีมาก อยู่ติดทะเล ใกล้โรงแรม และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของสงขลา ขนาดแปลงที่ดินหลากหลาย มีที่ดินขนาดเล็ก ตั้งแต่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตารางวา สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา ไปจนถึงแปลงใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา เหมาะกับนักลงทุนหลายระดับ ราคา ตารางวาละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สภาพแวดล้อมธรรมชาติ มีบรรยากาศร่มรื่น ใกล้ป่าโกงกาง และยังไม่พลุกพล่านมาก สี่ วิวดี สร้างที่พักแบบซีวิวได้ ข้อเสียที่ควรพิจารณาอาจจะต้องปรับหน้าดินบางส่วนเพื่อก่อสร้าง หากต้องการสร้างโครงการขนาดใหญ่ อาจจะต้องซื้อแปลงรวมกันหลายแปลง เหมาะกับการลงทุนอะไรบ้าง พูลวิลล่าหรู สไตล์บาหลี หรือโมเดิร์นริมทะเล รีสอร์ทส่วนตัวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ร้านอาหาร คาเฟ่ริมทะเล แบบบีชฟรอนต์ โฮมสเตย์ หรือบ้านพักตากอากาศสำหรับปล่อยเช่า สรุป ที่ดินแปลงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการลงทุน สำหรับนักลงทุนที่ต้องการพัฒนาโครงการท่องเที่ยว หรือที่พักในทำเลติดทะเลสงขลา โดยเฉพาะสำหรับตลาดไฮเอนด์หรือผู้ที่ต้องการที่พักแนวธรรมชาติ พร้อมวิวทะเล ที่ดินแปลงนี้ มีแปลงว่างทั้งหมด เก้า แปลง ขายตารางวาละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่ดินตั้งอยู่ตำบลชิงโค อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ